สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเข้าเมืองกัน เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถใต้ดินกันค่ะ
Ausstieg in Fahrtrichtung links.
โปรแกรมวันนี้มีเยอะค่ะ แต่ที่แรกที่เราไปจะเป็นร้าน Bazaar Cafe นะคะ เข้ามาถึงในเมืองแล้วค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลย ในที่สุดก็มาถึงร้านคาเฟ่แล้วค่ะ ทางร้านเขาแต่งร้านได้เก๋มากเลยนะคะ โดยการเอาเครื่องบดกาแฟที่เป็นวินเทจเนี่ยมาตกแต่งร้าน ไม่ได้เข้าร้านคาเฟ่มานานคิดถึงบรรยากาศมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะของตกแต่งร้านก็จะเป็นเครื่องบดกาแฟเก่าๆนะคะ แล้วก็ทางร้านเองก็ยังมีขายเม็ดกาแฟ ซึ่งสามารถเอาไปดื่มได้ที่บ้านค่ะ แก้วโปรเซโกนั้นคือที่เราสั่งมาพร้อมกับเมนูพิเศษของทางร้านนะคะ อันนี้เป็นแบบ Oriental ค่ะ จะมีชีสเยอะมาก ส่วนอันนี้เป็นเมนูพิเศษค่ะที่ได้โปรเซโกมาแก้วหนึ่ง ก็ขนมปังพร้อมครัวซอง แล้วก็มีโปรเซโคนะคะ เมาแต่เช้าเลย เรียบร้อยค่ะ ทานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่มีเดียมาร์ค่ะ อันนี้คือเจ้าทำโซดานะคะ ที่เยอรมนีเนี่ยจะเป็นตัวที่คนนี้ค่อนข้างนิยมค่ะ ก็จะมีหลากหลายดีไซน์นะคะ แล้วก็มีหลายแบรนด์ด้วย อันนี้เป็นแบรนด์ที่ใช้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเราเป็นดีไซน์เก่า อันนี้ตัวดีไซน์ใหม่มาก็อยากได้นะคะ
Duo, das ist
The first soda stream for glass and plastic flusher.
Select. Gut.
อันนี้เป็นใบเกี่ยวกับ energy save energy power by the government. That is for
Dishwasher,
Dishwasher, and this one is for
washing machine.
So it's like A is the best. Good. You have to compare.
And
This
Kühlschrank.
one is refrigerator. And มันก็จะบอกหมดอะค่ะ consume เท่าไหร่ กี่ลิตร น้ำใช้ไปเท่าไหร่ เสียง O decibel also ก็จะบอกเกี่ยวกับเสียงความดังนะคะ ใช้เวลาเท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าเป็นแบบตัวล้างจาน อย่างเครื่องซักผ้าก็จะบอกเลยใช้น้ำกี่ลิตร เสียงกี่เดซิเบล ใช้เวลาเท่าไหร่ ซักได้กี่กิโล นี่คือความสุดยอดนะคะของเยอรมัน ค่ะเรามาดูเตาไฟฟ้ากันนะคะ เพราะว่าที่บ้านไม่มี ก็ต้องซื้อไปนะคะ แล้วคิดว่าคงจะซื้อยี่ห้อซีเมนส์ไป
Andere angeguckt
เราตัดสิน ใจมาซื้อ Air Fryer กันก่อนนะคะ
und die fanden immer zu groß.
แต่ว่าตอนนี้รุ่นนี้มันหมด ฉะนั้นเราจะต้องรออีกทีคือวันศุกร์นะ คะถึงจะได้ของ
Haben wir da gleich Steckdosen in der Wand, wo wir die Ablage haben? Oder wo haben wir Steckdosen?
ค่ะ ไปเดินเล่นรอบๆเมืองกันก่อนนะคะ ร้านไอศครีมซ้ายมือนี้คือชื่อดังของเมืองเลยค่ะ วันศุกร์แล้วค่ะ วันนี้เรามารับตัวน้องเสี่ยวมี่กลับบ้านค่ะ ช่วงเวลานี้คือช่วง6โมงเย็นนะคะ แต่แดดยังสว่างอยู่เลย ถนนเส้นนี้นะคะ ได้ชื่อว่าเป็นถนนที่ทุกคนรู้จักใน Düsseldorf ก็คือ Böckerstraße จะมีร้านอาหารแล้วก็มีร้านผับนะคะ ยิ่งดึกก็จะคนเยอะค่ะ
Super.
เดี๋ยวเราจะเดินเตร็ดเตร่กันในเมืองแล้วก็จะไปที่ Japanese Food Festival นะคะ วันศุกร์อากาศดีคนก็จะออกมาข้างนอกกันค่ะ แล้ววันนี้ก็มีงาน Japanese Food Festival นะคะ มาถึงเราก็เห็นชา Bubble Tea กันเลยค่ะ มีร้านมาตั้งบูธกันเยอะนะคะ แต่ว่าอาหารโดยมากเนี่ยก็ไม่ได้ว้าวอะไรมาก เป็นพวกเกี๊ยวซ่า ยากิโซบะ โอโคโนมิยากิ ก็คือเป็น basic หมดนะคะ ก็จริงๆแล้วก็ดูเหมือนจะมีแต่คนเยอรมันมากกว่าคนเอเชียนะคะ หลังจากเดินกันมาได้สักพักก็คิดว่าน่าจะได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าก็เย็นมากแล้วทุ่มกว่าแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันจนถึงตอนนี้นะคะ ยังไงอย่าลืมเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ